สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการเกษตรนัมเบอร์วันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้กลับมาที่เมืองจันทบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวัดจันทร์นั้นมีพืชเศรษฐกิจนั่นก็คือทุเรียนครับปีที่แล้วนะครับมีผลผลิต 500,000 ตันต่อปีและส่วนหนึ่งนะครับผลผลิตก็มาจากที่นี่นะครับสวนทุเรียนธารทองนะครับ โอ้โห ทุเรียนเพียบเลยครับแล้วผมมายืนตรงนี้ทำไมเนี่ยเดี๋ยวผมขอหลบก่อนนะครับ น้องๆรู้จักเจ้าของสวนแห่งนี้ไหม
ทำไมเหรอครับพี่
พอดีพี่มาจากรายการเกษตรนัมเบอร์วัน by Wesco ได้ข่าวว่าที่เนี่ยเขาใช้ปุ๋ยของ Wesco ด้วยก็เลยอยากรู้ว่าเขาใช้ปุ๋ยชนิดใดบ้าง
ก็ผมเองนี่แหละครับเจ้าของสวน
อ้าวน้องเองเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะอย่างนั้นพี่ถามเราหน่อยนะว่าทำไมถึงมาทำอาชีพเกษตรกร
ทำสวนทุเรียนแล้วผมว่ามันรวยดีอะครับ
อ๋อมันรวยดี <laughs> รวยยังไงมีวิธีแนะนำไหมหรือมีเคล็ดลับไหม
ก็มีเคล็ดลับครับมีเคล็ดลับก็คือใช้ปุ๋ยของเวสโก้
คุณผู้ชมครับเรามาทายอายุของน้องคนนี้ครับว่าเขามีอายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ24ครับผม
อายุ24เองนะครับซึ่งต้องรับผิดชอบสวนทุเรียนทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ตรงนี้7ไร่ครับ
ตรงนี้7ไร่แต่ทั้งหมดของพ่อปู่ย่าตายายทั้งหมดกี่ไร่ครับ
70ครับ
70ไร่นะครับเราเรียนจบอะไรมา
ผมเรียนจบปัตตภีวิทยาครับที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ปัตตภีวิทยาหมายถึงว่าดูแลวิเคราะห์ดิน
ใช่ครับเกี่ยวกับธาตุอาหารในดินธาตุอาหารพืชอะไรอย่างเงี้ยครับโดยตรง
อ่ะแล้วจากคณะที่เรียนมาเนี่ยเรานำมาประยุกต์ใช้กับดินของที่ของเราอย่างไง
ก็เอามาใช้แบบว่าวิเคราะห์ธาตุอาหารในดินดินแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันมีปริมาณธาตุอาหารที่แตกต่างกันไปครับไม่เท่ากัน
แสดงว่ามันรวมถึงการให้ปุ๋ยของเราด้วยถูกต้องหรือไม่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าดินดีปุ๋ยใช้น้อย
ก็ ใช่ครับถ้าดินมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของธาตุอาหารต่างๆก็ปุ๋ยเราก็จะใช้น้อยลงแล้วก็จะลดต้นทุนลงไปด้วย
อย่างสมมุติว่ารุ่นปู่รุ่นพ่อและรุ่นเราที่มาทำสวนทุเรียนเนี่ย มันมีความแตกต่างยังไงบ้างระหว่างรุ่นสู่รุ่น
ก็ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของแรงงานต่างๆการจัดการไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำการใส่ปุ๋ยการพ่นยาพ่นอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนครับเทคโนโลยีก็จะมีเป็นรถพ่นยาครับเป็นรถแอร์บัสพ่นปุ๋ยทางใบ โดยใช้แอร์บัสถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะใช้คนพ่นยาคนลากสายแล้วก็พ่นยาอย่างเงี้ยมันก็จะประหยัดเวลาประหยัดแรงงานแล้วก็ประหยัดปุ๋ยประหยัดยาขึ้นไปด้วยครับ
อย่างนั้นตรงนี้ก็คือทุเรียน7 ไร่ที่เราดูแลอยู่
ถูกต้องครับผม
ปีที่แล้วเราทำรายได้เท่าไหร่ทำได้ทั้งหมดกี่ตันเลย
ปีที่แล้วรวมๆแล้วอยู่ประมาณ3ตันครับผม
3 ตัน
ใช่ครับปีนี้ก็ ประมาณ5ตันได้
กิโลละเท่าไหร่ครับ
กิโลละ155 บาทครับ
โอ้กิโลละ155 บาทนะครับท่านผู้ชมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะขอลองภูมิน้องบอมเขาหน่อยนะครับว่าเขาจะมีความรู้จริงอย่างที่บอกผมมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากคำถามว่าในช่วงทำใบ เราต้องใส่ปุ๋ยอะไรบ้างครับ
ในช่วงทำใบเนี่ยก็คือต้นทุเรียนเขาก็จะต้องการธาตุอาหาร ธาตุไนโตรเจน เพื่อใช้ในการแตกใบใหม่แตกยอดใหม่แตกใบอ่อนครับ
ไนโตรเจน ครับ
แคลเซียมก็ ช่วยในการแบบว่าผนังเซลล์ของ ลำต้นกิ่งใบมีความแข็งแรง
อยากถามว่าแล้วเราใช้ปุ๋ยอะไรและสูตรอะไรบ้างครับ ในช่วงทำใบ
ก็ ถ้าทางดินก็จะใช้เป็น 4600 หรือไม่ก็เป็นสูตรเสมอเป็น 16 เสมอ 17 เสมออย่างเงี้ยครับถ้าทางใบก็จะเป็น สูตร 30 20 10 ของ เวสโก้ครับผม
โอเคแล้วช่วงทำดอกของเราเนี่ยบอม
ถ้าทางใบจะใช้ปุ๋ยเกล็ดสูตร 6 32 32 เพื่อสะสมอาหารเตรียมออกดอกแล้วก็แคลเซียมโบรอนเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ของใบเซลล์ของกิ่งเซลล์ของลำต้น
ครับ อืม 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 อืม
ไดโซกรีนครับเป็นสาหร่ายพ่นที่ท้องกิ่งครับช่วยในการเปิดตาดอก
อ๋อเปิดตาดอก
ที่ท้องกิ่ง
ใบดอกแล้วพอมาถึงขั้นตอนที่มีลูกมีผลเนี่ยแหละเราต้องให้ปุ๋ยอะไรบ้าง
ก็คือพอ ติดผลไปแล้วเราก็ บำรุงด้วยปุ๋ยสูตร 10 20 30 เพื่อสร้างเมล็ดขยายขนาดลูกแล้วเพิ่มความหวานยังใช้แคลเซียมโบรอนเพื่อช่วยเรื่องของขั้วผลแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายถ้าทางดินก็จะใช้เป็นสูตร 8 24 24 ใช้ในช่วง ต้นๆถ้าก่อนตัดทุเรียนประมาณสัก 10-20 วันผมก็จะพ่นสูตร 0 0 50พ่นทางใบครับ
หลังจากที่เราตัดผลออกไปแล้วเนี่ยเราต้องใช้ ปุ๋ยตัวไหนบ้างและมีวิธีการดูแลอย่างไร
พอตัดเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะวนกลับมาในเรื่องของการฟื้นต้นทำใบเหมือนเดิม
มันมีระยะเวลาพักต้นไหมหรือว่าเราทำต่อเนื่องเลยได้
ทำต่อเนื่องได้เลยครับถ้าเราพักต้นออกไปอีกนานต้นเขาก็จะออกดอกได้ช้ากว่าเดิมที่เราเคยทำมาครับ
น้องบอมในการปลูกต้นทุเรียนเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ปัญหาของทุเรียนหลักๆเลยก็คือจะมาจากดิน ก็คือดินแน่นดินไม่โปร่งดินไม่ระบายน้ำไม่ระบายอากาศก็จะเป็นแหล่งสะสมของ เชื้อรา ต่างๆครับที่ทำให้เกิดโรคกับทุเรียนได้ครับอย่างเช่น รากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอร่า
เชื้อราเนี่ยเราแก้ปัญหาโดยวิธีการแบบไหนครับ
พ่นยาป้องกันกำจัดเชื้อราทางใบ หรือว่าถ้าอาการมันหนักขึ้นเราก็จะเป็นวิธีการฝังเข็ม เข้าที่ลำต้นครับ
แล้วที่สวนของเรานอกเหนือจากที่เรากล่าวมาแล้วยาต่างๆเนี่ยเราใช้อะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ไหม
ก็จะมี ใช้ Power G ครับกับ Oxy G ในการ บำรุงรักษาดินปรับ pH ดิน ทำให้ดินโป่งร่วนซุยระบายน้ำระบายอากาศได้ดีแล้วก็ช่วยเพิ่มธาตุอาหารและก็จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มากขึ้น ครับ
ปีที่ผ่านมาเราได้ผลผลิต5ตันแล้วปีหน้าเนี่ย เราวางไว้ว่าต้องการผลผลิตกี่ตันจาก7ไร่ที่เราปลูกอยู่
ก็อาจจะเพิ่มไปสักปีละ2ตันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองมาฟังนะครับว่าสิ่งที่บอมตั้งเป้าไว้ว่าจาก5เป็น7จาก7เป็น9เนี่ยเขามีวิธีการอย่างไรในการดูแลแล้วก็ในการ บริหารจัดการ
ดูแลทุเรียนให้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่จะออกดอกออกผล ใช้ปุ๋ยที่ดี ใช้ยาที่ดีจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับพืชเกือบทุกชนิดธาตุอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ โดยจะไม่ว่าจากทางดินหรือจากทางใบยังไงก็ธาตุอาหารต้องมาที่หนึ่งครับสำคัญที่สุดคือธาตุอาหารแล้วก็น้ำครับผม
ช่วงรุ่นปู่รุ่นพ่อเนี่ยเขาใช้ปุ๋ยอะไรมั่ง
เท่าที่ผมสังเกตมาก็จะเป็นปุ๋ยทางใบของเวสโก้ของเขาก็ดีอยู่แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆไม่ต้องไปทดลองอะไรให้มากมายครับกว่า จะไปทดลองกว่าจะ เกิดทดลองไปแล้วมันได้ผลไม่ดีจริงก็เสียเวลาไปเปล่าครับผมอะไรที่มันดีแล้วก็อย่าไปทดลองมันเยอะครับ
ในความรู้สึกของเราเองที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเวสโก้เนี่ยเราใช้แล้ว มันตอบโจทย์เราไหม
ก็ตอบโจทย์ครับผมคือปุ๋ยของเขามีหลายสูตรหลายตัวเลือกใช้ได้ครับแล้วก็ใช้ให้ถูกช่วงถูกจังหวะก็จริงๆแล้วผมอยากจะให้พี่มาดูมาชมในช่วงที่กำลังพ่นยาป้องกันใส่ปุ๋ยจะได้รู้ไปเลยว่าผมใช้อะไรใช้ยังไง
อ๋ออย่างนี้เราจะมาให้พี่ช่วยพ่นยาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ยินดีมากเลยครับผม
รอ
ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
โอ้ไหวไหมเนี่ย <laughs> อยากจะสอบถามว่าคุณพ่อเราชื่ออะไร
ชื่อคุณพ่อจ๋องครับผม
พ่อจ๋อง
ครับผม
โอ้ไม่น่าเมื่อเช้าโดนกระหน่ำ summer sale ทั้งยกปุ๋ย ผ่าทุเรียน ราดปุ๋ยทุกอย่างเลยโอ้เหมือนกันเลยนี่สไตล์เดียวกัน
ครับผม
<laughs> โอเค วันนี้ทางรายการเกษตรนัมเบอร์วันก็ต้องขอขอบคุณมากนะขอบคุณมากจริงๆที่วันนี้ให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนใน EP หน้าเราจะไปที่ไหน ติดตามกันได้ในเกษตรนัมเบอร์วันครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ